เรามาเที่ยว Khao Yai Art Forest นะคะ Art Forest จริง อันนี้คืองานปั้นของใครนะ
อ่ะลืมไปแล้วอ่ะเอาอันนี้ไม่ใช่ นี่หรอ
นี่ เดี๋ยวให้ดู
นึกว่าตั้งเฉยๆอ๋อ
โหใครเป็นคนที่อยากลองเดินป่ามือใหม่แบบเดินเล่นเหนื่อยๆ
อ๋อนี่ไง
เล่นๆ แบบไม่ต้องจริงจังมาก
นี่ไง
มา
นี่ไง ประติมากรรมขนมปัง
ไม่ใช่เธอ นี่เราไลฟ์สดอยู่นะ
ไม่รู้มันเรียกว่าอะไรอะแต่มันเหมือนขนมปังอยู่
เขาเหมือนเขาปั้นขึ้นมาเหมือนเป็นเจดีย์อะไรสักอย่างหนึ่งป่ะ
Pilgrimage to Eternity
ใช่ ศิลา ศิลปะอะไรวะ คน เขาใหญ่ เชื่อมโยง <laughs>
오, 여기에 사이에.
นี่นะคะ ก็คือ เขาบอกว่าปั้นมาจาก ดินจากเขาใหญ่ใช่ไหม
ใช่
พอถึงเวลามันก็จะ ทำไมนะ ถึงเวลามันก็จะเสื่อมไปเหมือนชีวิตคน <laughs> ที่เขาบอกเมื่อกี้
จำไม่ได้เลย รู้แต่ว่ายุงเยอะ
ได้ฟังเขาปะเนี่ย
ฟังแต่ว่าจำไม่ได้อะ รู้สึกว่ามันเหมือนขนมปังเกินไป
ไม่ไหวไหม <laughs> ออกมาออกมา ไปกันต่อ ก็คือว่าจริงๆแล้วทริปเขาใหญ่ครั้งนี้นะคะ ที่ฟิล์มมา Khao Yai Art Forest ก็เลยอยากหาสถานที่ที่เป็นธรรมชาติมาเดินเล่น แล้วก็ จริงๆอยากหาที่เดินป่า แล้วก็ไม่อยากเชื่อเลยว่า จะได้เดินป่าจริงๆ มีคนเกาตลอดทาง ยุงเยอะนะทุกคน ใครแพ้ยุงก็ฉีดที่ กันยุงมาด้วย
ใช่ยุงเยอะมาก
แล้วก็ถ้ามาตอนที่แดดร้อน เขามีร่มให้ยืมนะคะ ยืมฟรี ค่าเข้า 500 ค่ารถกอล์ฟคนละ 200 แต่ว่าไม่มีใครเอารถกอล์ฟนะ จากที่ เนี่ย เห็นปะคนข้างหลังเขาก็ไม่ได้ใช้รถกอล์ฟ แล้วก็ คนข้างหน้าก็ไม่มีรถกอล์ฟเหมือนกัน เอ้า เมื่อกี้เราไม่ได้ Pilgrimage
เพราะแบบมี number 1กับ
Eternity
number 2 ด้วย
อ๋อ ที่เขาบอกว่าเขาจะวางประติมากรรมที่ปั้นจากดินจากเขาใหญ่ไว้ทุกจุด เอ้ย ไว้ทั่วๆของ งาน แบบบริเวณนี้ใช่ไหม
ใช่
โอเค เราออกตามล่ากัน <sighs> มันเหนื่อยนะ ถ้าเกิดใครมาน่ะ มือใหม่ของจริงแบบไม่หลอก มันมีทางเดินอย่างนี้ แล้วก็ได้สูดอากาศ เหมือนได้ออกกำลังกายเลย เป็นไงบ้างเธอขอความรู้สึกคนที่ไม่ได้แบบอินกับธรรมชาติมากนะคะ แต่ว่ามากับเราเพราะว่า เขารักเรา <laughs> เขาก็เลยมา
อืม
อ่ะ มันรู้สึกยังไง
รู้สึกเดินแบบ
เอาไปถือสิ
ชิล
<laughs> <sighs>
เนี่ย
อ่ะเดินชิวๆ
ใช่
เดี๋ยวถืออย่างเงี้ยเราจะเลิกชิวเลย
อ๋อก็เจ๋งอ่ะมือถือมันหนักไง
ก็คือเหมือนศิลปะที่เนี่ยเขาก็จะแบบเหมือนสะท้อนชีวิตคนมากกว่า มันจะมีหลายจุด แต่ละจุดก็คือเหมือนแบบประมาณว่ามันเป็นวงจรชีวิตเกิดมาแล้วมันก็ เสื่อมไปอย่าง หินเมื่อกี้มาแต่ละรอบหินก็จะไม่เหมือนเดิมอะเรากำลังจะเจอหิน เมื่อกี้นะคะเขาปั้นแล้วเขาก็ตัด เขาก็มาวางอันที่สอง นี่นะ เอ้ย
แมลง
น้องน้อง
แมลงมันกัดเราไม่หยุดเลย
<laughs> นี่ อันนี้ก็อีกหนึ่ง <coughs> อุ้ย
아, 이게 nine total piece가 하면은 across the landscape of Khao Yai Art Forest래. 아, 합치면은 세 개가 아니라 아홉 개가 돼야 되는 것 같은데. 그래서 이게 traditional pagoda making의 그런 기법을 쓴 거죠.
โอเค เหลืออะไรอ่ะ
그 Thai Buddhist culture라서
เปิด
เราจะไป Madrid of Circle
คืออะไรอ่ะ อ๋อ ที่เป็นหินวงกลมจุดที่สูงที่สุด
ใช่
아, 이게 molds를 쓴 거래.
เดี๋ยวเราไป EP 2 นะคะ